بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกนะครับสำหรับการให้ความหมายนะครับอัลกุรอานหลังจากที่เราได้ให้ความหมายในสุเราะห์อัลมุซัมมิลไปกันถึงสองบทเรียนแล้วนะครับซึ่งในบทเรียนที่แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนนะครับสำหรับคนที่เขาปฏิเสธและฝ่าฝืนนะครับและไม่ยอมรับนะครับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนถึงการลงโทษนะครับซึ่งเขาจะได้รับนะครับในโลกอาคิเราะห์นะครับนั่นก็คือในนรกญะฮันนัมและอัลลอฮฺตะอาลายังได้บอกให้พวกเรารู้ถึงสภาพนะครับหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์นั่นคือสภาพของภูเขานะครับที่มันจะกระจัดกระจายและก็ปลิวว่อนนะครับหลังจากที่มันเคยแข็งแรงนะครับและก็สูงตระหง่านในขณะที่เราเคยเห็นในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวในอายะถัดมาพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่าอินนาอัรซัลนาอิลัยกุมรอซูลันชาฮิดันอะลัยกุมอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงเราได้ส่งรอซูลท่านหนึ่งไปยังพวกเจ้า ในที่นี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ให้พวกเรานั้นจะต้องสรรเสริญขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์ได้ทรงส่งรอซูลหมายถึงใครพี่น้องหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีผู้ที่เป็นผู้ที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่เป็นทำไมอัลลอฮ์ตะอาลาถึงจะต้องส่งนบีผู้ที่อ่านไม่ออกและเขียนไม่เป็นมาพี่น้องเพราะนี่เป็นหลักฐานยืนยันอย่าง อย่าง เด็ดขาดว่ารอซูลท่านนี้ในสิ่งที่สอนนั้นไม่ได้มาจากตัวท่านเองเพราะท่านอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกแปลว่าไม่ได้ไปอ่านมาจากคัมภีร์หรือหนังสือเล่มไหนๆแล้วเอามาสอนเปล่าเลยแล้วก็เขียนไม่เป็นเพราะอะไรเพราะทุกอย่างที่ท่านรอซูลสอนนั้นมาจากวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดนะครับฉะนั้นการที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งรอซูลท่านนี้มานะเราจงขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคุณลักษณะของท่านรอซูลหนึ่งในนั้นก็คือท่านรอซูลเป็นผู้ที่บาชีรอนวะนะซีรอเป็นผู้ที่แจ้งข่าวดีและเป็นผู้ที่แจ้งถึงบทลงโทษหรือการลงโทษสำหรับคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าชาฮิดันอะลัยกุมลักษณะประการต่อมาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือท่านรอซูลจะเป็นพยานนะครับในการงานที่พวกเราปฏิบัติเพราะอะไรพี่น้องเพราะท่านรอซูลสอนไว้หมดแล้วท่านรอซูลบอกไว้ทุกเรื่องแล้วฉะนั้นมาถึงวันกิยามะห์แล้วเราจะมาอ้างบอกว่าฉันไม่รู้นะได้ไหมไม่ได้เพราะศาสนาเนี่ยสมบูรณ์แล้วฉะนั้นหน้าที่ของใครพี่น้องต่อไปนี้หน้าที่ของเราใช่ไหมครับของท่านรอซูลนะจบลงแล้วใช่ไหมครับแต่หน้าที่ของเราคือเราจะต้องศึกษาจะต้องหาวิชาความรู้เพราะมิฉะนั้นแล้วเราจะมากล่าวอ้างมาถึงวันกิยามะห์ไม่ได้ คราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าอัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นรอซูลท่านสุดท้ายหน้าที่ของเราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์และศรัทธาและจะต้องปฏิบัติตามและจะต้องระวังด้วยนะระวังอะไรพี่น้องระวังการฝ่าฝืนต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพออัลลอฮ์เตือนบอกว่ากะมาอัรซัลนาอิลาฟิรเอานะรอซูลาอัลลอฮ์เคยส่ง ส่งใครพี่น้องส่งท่านนบีมูซาไปยังฟิรเอาน์ใช่ไหมอัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมายังพวกเราเหมือนกับที่พระองค์เคยส่งท่านนบีมูซาไปยังฟิรเอาน์แต่ส่งท่านนบีมูซาไปหาฟิรเอาน์และส่งไปทำไมพี่น้องส่งไปเรียกร้องใช่ไหมให้พวกเขารู้จักอัลลอฮ์ให้พวกเขาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์สอนในเรื่องของหลักความเชื่อมั่นในเรื่องของอะกีดะห์แต่ฟิรเอาน์เชื่อไหมฟิรเอาน์ไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามใช่ไหมครับแล้วฝ่าฝืนใช่ไหมครับอัลลอฮ์จึงบอกว่าฟาอาซอฟิรเอานุรรอซูลพอท่านนบีมูซาประกาศเผยแผ่เชิญชวนเรียกร้องตักเตือน ฟิรเอาน์เป็นยังไงฟาอาซอฝ่าฝืนไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามใช่ไหมครับฟาอาคัดนาฮูอัคซะวะบีลาและพอเมื่อฟิรเอาน์ฝ่าฝืนและไม่เชื่อไม่ปฏิบัติตามมูซาแล้วแล้วก็อัลลอฮ์บอกเราได้จัดการกับฟิรเอาน์ด้วยการลงโทษอันเจ็บแสบ ลงโทษแบบไหนพี่น้องทั้งดุนยา ในอาลัมบารซักและในอาคิเราะห์ใช่ไหมครับดุนยาโดนอะไรพี่น้องตั้งหลายต่อหลายอย่างอัลลอฮฺตะอาลาส่งตั๊กแตนมาเนี่ยกินพืชสวนของพวกเขาเนี่ยจนไม่เหลือเลยใช่ไหมครับแม่น้ำลำธารที่พวกเขาใช้ประโยชน์เนี่ยกลายเป็นเลือด ใช่ไหมครับส่งอัลลอฮฺตะอาลาส่งตัวเลือดมาใช่ไหมครับจัดการกับคนเหล่านั้นใช่ไหมครับเกิดอะไรพี่น้องเกิดความแห้งแล้งในดินแดนอะไรครับดินแดนอียิปต์ใช่ไหมครับเกิดความแห้งแล้งหลายต่อหลายปีใช่ไหมครับสุดท้ายเกิดอะไรพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาทำลายฟิรเอาน์ด้วยการให้จมน้ำตาย จบหรือยังไม่จบอัลลอฮ์บอกว่าอันนารุยุอรดูนะอะลัยฮากุดูวันวะอาชียาอัลลอฮ์บอกว่าไฟ ไฟที่นี้หมายถึงไฟนรกจะแผดเผาฟิรเอาน์ในทุกๆเช้าและทุกๆเย็นในขณะที่อยู่เขาอยู่ในอาลัมบารซัคแปลว่าโลกหลังความตายเรารู้จักในชื่อว่าอาลัมบารซัคโลกหลังความตายเราเรียกว่าอาลัมบารซัคในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่จะถูกเรียกว่าอยู่ในโลกอาลัมบารซัคนั้นคือคนที่จะต้องนอนอยู่ในหลุมฝังศพเพียงอย่างเดียวนะไม่ใช่โลกหลังความตายที่จะต้องถูกสอบสวนจะต้องถูกสอบถามจะต้องถูกลงโทษเนี่ยไม่ว่าคนคนนั้นจะถูกฝังในหลุมหรือไม่ถูกฝังในหลุมก็ตามอัลลอฮ์จึงบอกอัลลอฮ์ตะอาลาลงโทษฟิรเอาน์ในขณะที่มันนอนอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยทุกเช้าและทุกเย็นวะเยามัลกิยามะห์ แต่เมื่อถึงวันกิยามะห์ฟิรเอาน์จะต้องเผชิญกับการลงโทษที่อาชัดดุนอาซาบที่รุนแรงยิ่งกว่าสิ่งที่เขาเคยเจอมาก่อนหน้านั้นฉะนั้นนี่จึงเป็นอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกให้รู้ว่าในโลกหลังความตายนั้นมีการตอบแทนคุณงามความดีและก็มีการลงโทษแล้วอัลลอฮฺเตือนอะไรพวกเราพี่น้องเมื่อฟิรเอาน์ฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอัลลอฮฺตะอาลาลงโทษขนาดนี้ฉะนั้นเราเนี่ยเป็นประชาชาติสุดท้าย เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีที่มีความประเสริฐที่สุดนบีที่จะได้รับเกียรติที่บรรดานบีไม่เคยได้รับและเป็นนบีที่จะได้อยู่ในสวรรค์ชั้นสูงที่สุดเนี่ยฉะนั้นพวกเรายิ่งเป็นคนที่จะต้องระวังการลงโทษมากยิ่งเสียกว่าฟิรอูนและกลุ่มชนของเขาที่อัลลอฮฺตะอาลาลงโทษพวกเขาโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงเตือนพวกเราบอกว่าฟะไกฟะตัตตะกูนะอินกะฟัรตุมเยามัยยะญะอัลุลวิลดานะชีบาอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าแล้วพวกเจ้าจะได้รับความปลอดภัยได้ยังไง ใช่ไหมในเมื่อเราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยในเมื่อเราไม่เชื่อต่อรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราถามว่าแล้วพวกเราจะปลอดภัยจากการลงโทษปลอดภัยจากความน่าสะพรึงกลัวปลอดภัยจากความเลวร้ายที่มนุษย์จะต้องเผชิญเมื่อไรเยามันเมื่อถึงวันวันหนึ่งคือวันกิยามะห์และเมื่อถึงวันกิยามะห์เป็นแบบไหนพี่น้องอัลลอฮ์บอกยะญะอัลุลวิลดานะชีบาคนเด็กที่ผมสีดำเนี่ยพอถึงวันกิยามะห์เขาตกใจสภาพที่เขาเห็นเนี่ยผมสีดำเนี่ยเปลี่ยนสภาพกลายเป็นผมสีขาวอันเนื่องมาจากความหวาดกลัวใช่ไหมครับฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเมื่อถึงเวลาที่เกิดวันกิยามะห์พวกเขาตกใจพี่น้องบางอายะห์กุรอานอัลลอฮ์บอกว่าคนที่ท้องเมื่อถึงวันกิยามะห์คลอดลูกด้วยความตกใจคนที่กำลังเฝ้าดูอูฐเนี่ยใช่ไหมกำลังไปเตรียมน้ำเตรียมท่าให้อูฐจะกินน้ำพอวันกิยามะห์เกิดขึ้นตกใจอูฐที่ท้องสิบเดือนเนี่ยอูฐนี่มีค่าพี่น้องขนาดไหนยิ่งกว่ารถเบนซ์ในทุกวันนี้นะพี่น้องแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์ด้วยความตกใจเนี่ยลืมไม่สนใจอูฐเลยแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในอายะนี้บอกว่าเด็กเนี่ยด้วยความตกใจเนี่ยผมเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีขาวฉะนั้นความน่าสะพรึงกลัวความน่าหวาดกลัวจะไม่กลัวยังไงนะพี่น้องเมื่อสังถูกเป่าขึ้นมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวัน ตกใช่ไหมครับแล้วสังถูกเป่าขึ้นผมถามเนี่ยว่าคนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จะต้องตกใจไปแน่เราได้ยินเสียงแตรดังๆเนี่ยบางทีเนี่ยใจเนี่ยตกไปอยู่ตะตุ่มแต่ถึงวันกิยามะห์แล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายสภาพทุกอย่างมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับอัลเลาะห์ตะอาลาจะกล่าวกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามบอกว่าอาดัม คัดมาสิ คัดเอาจำนวนชาวนรกออกมา ท่านนบีอาดัมถามอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะมาบะอซุนนารโอ้อัลลอฮ์แล้วชาวนรกน่ะมีกี่คนอัลเลาะห์ตะอาลาบอกท่านนบีอาดัมบอกว่าในทุกๆ หนึ่งพัน คน จะมีชาวนรกอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนจะมีชาวสวรรค์อยู่เพียงแค่ คนเดียว และพี่น้องคิดว่าเราเมื่อถึงสภาพแบบนั้นเราจะอยู่ในสภาพแบบไหนจะดีใจหรือจะหวาดกลัวฉะนั้นนี่คือสภาพที่จะทำให้คนเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาตกใจแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกต่ออีกบอกว่าอัสสมาอุมุงฟะติรุมบิเมื่อถึงวันนั้นท้องฟ้าจะเปลี่ยนสภาพท้องฟ้าที่เราเคยเห็นที่มันสวยงามที่มันใหญ่ที่มันแข็งแรงเมื่อถึงวันกิยามะห์มันจะหมุน ตะมูรเมารอมันจะหมุนด้วยความรุนแรงและเมื่อมันหมุนแล้วมันจะฉีกออกและมันจะแตกท้องฟ้าที่เรามองเห็นพี่น้องไม่มีรูนะไม่มีเสาค้ำยันแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์มันจะแตกออกพอมันแตกออกสีของมันจะเปลี่ยนเราจะเห็นเหมือนอะไรพี่น้องเห็นเคยเห็นตะกั่วไหมตะกั่วที่ไปหลอมละลายเนี่ย มันละลายใช่ไหมแล้วมันละมีอองละอองขึ้นมานั่นคือสภาพของท้องฟ้าที่มันจะเปลี่ยนจากที่เคยเป็นทุกวันนี้ที่เราเคยเห็นแข็งแรงมันจะมีสภาพที่อ่อนแอและเมื่อมันอ่อนแอแล้วประตู ทั้งที่มันไม่เคยเห็นเรามองคือไม่เคยเห็นประตูบนชั้นฟ้าแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์ประตูพอมันแตกแล้วเนี่ยจะทำให้เราเห็นเหมือนกับเป็นประตูเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องบนชั้นฟ้าเพื่ออะไรรู้ไหมพี่น้องเพื่อรอคอยเพื่อเตรียมเวลาสำหรับเวลาที่บรรดามาลาอิกะฮ์จะทยอยลงมาจากชั้นฟ้าชั้นที่เจ็ดชั้นที่หกชั้นที่ห้าชั้นที่สี่ชั้นที่สามชั้นที่สองชั้นที่หนึ่งลงมาไหนลงมาทุ่งมะฮ์ชามาทำอะไรพี่น้องมายืนปิดล้อมมนุษย์ทั้งหมดมนุษย์ยินชัยฏอนสัตว์จะถูกบรรดามาลาอิกะฮ์มามายืนปิดล้อมไว้เป็นแถวเป็นแถวในวันกิยามะห์ฉะนั้นนี่คือสภาพที่น่าหวาดกลัวอัลลอฮ์จึงบอกว่ากานะวะอดุฮุมะฟอูลานี่คือสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นสิ่งที่พระองค์ได้สัญญาเอาไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์โดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้และมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอัลลอฮ์จึงบอกไว้ในอายะห์ถัดมาบอกว่าอินนะฮาซิฮิ ตัซกิเราะห์นี่นะคือข้อเตือนใจ นี่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเอาไว้ในอัลกุรอานมันคือข้อเตือนใจฉะนั้นคนที่เขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์คนที่เขามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะได้รับข้อคิดเขาจะนึกถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตือนเขาเขาจะรู้และเขาจะเปลี่ยนแปลงเขาจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันที่เขาจะต้องไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงบอกว่าคนที่เขารู้ว่าสิ่งนี้คือข้อเตือนใจเขาจะได้รับประโยชน์พระองค์จึงบอกว่าฟะมันชาอะฟะมันชาอัตตะคดะอิลาร็อบบิฮิซะบีลาดังนั้นเมื่อใครก็ตามที่เขาได้เรียนรู้ในอัลกุรอานและเขาก็รู้แล้วว่าสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้คือข้อเตือนใจฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เขาปรารถนา ผู้ใดก็ตามที่เขาต้องการใช่ไหมครับเขาจงแสวงหาหนทางไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าอะไรแปลว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ปฏิบัติตามบทบัญญัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะนำพาพวกเราไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในอายะนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับเป็นอายะหนึ่งในบรรดาอายะต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์และมนุษย์อย่างเราเนี่ยมีความต้องการนะมนุษย์อย่างเราเนี่ยมีความปรารถนานะมีความสามารถและมนุษย์อย่างเราเนี่ยเป็นผู้ที่ลงมือกระทำการงานต่างๆฉะนั้น ฉะนั้นเวลาที่เราลงมือกระทำเวลาที่เราทำสิ่งใดเป็นการงานที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้เราทำเป็นกำลังที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานมาให้แก่เราและเป็นอายะห์ที่ตอบโต้พวกญะบรียะห์และคนที่มีความเชื่อคล้ายๆกับพวกญะบรียะห์อย่างเช่นพวกอาชัยรอเขามีความเชื่อว่าอะไรพี่น้องเขามีความเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยไม่มีความสามารถ เขาพูดว่าอะไรมนุษย์เนี่ยไม่มีความสามารถทำไมเขาพูดแบบนั้นพี่น้องเพราะเขากำลังจะบอกว่าสิ่งที่มนุษย์กระทำทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บังคับให้มนุษย์ทำมนุษย์ไม่ต่างอะไรกับกิ่งไม้ที่เวลามีลมพัดจะพัดไปซ้ายจะพัดไปขวาฉะนั้นการงานทุกอย่างที่มนุษย์ทำเป็นการกำหนดเพราะคำว่ากำหนดของคนเหล่านี้เขาเชื่อว่าหมายถึงการบังคับฉะนั้นโดยเหตุนี้เองอะกีดะห์เนี่ยหลักความเชื่อเนี่ยมันคือหลักความเชื่อของใครพี่น้องหลักความเชื่อของอิบลิส อัลลอฮฺตะอาลาขับไล่อิบลิสลงจากชั้นฟ้าเนี่ยมันบอกกับอัลลอฮฺตะอาลาว่ายังไงพี่น้อง มันบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ เย้ายวนหัวใจของมันเพราะอะไรพี่น้องเพราะอัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้ามท่านนบีอาดัมไม่ให้เขาไปใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่งบนสวรรค์ใช่ไหมแต่พออิบลิสไปไปหลอกลวงไปล่อลวงท่านนบีอาดัมจนกระทั่งท่านนบีอาดัมลืมสัญญาที่ให้ไว้กับอัลลอฮฺตะอาลาพออัลลอฮฺตะอาลาขับไล่อิบลิสแล้วเนี่ยมันบอกว่าสิ่งที่มันไปล่อลวงเนี่ยเป็นเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทำให้มันไปล่อลวงคือมันกำลังจะบอกกำลังจะบอกว่าอัลลอฮฺบังคับให้มันทำแสดงว่าอะไรแสดงว่าคนที่ทำความชั่วแล้วก็บอกว่าอัลลอฮฺกำหนดให้ฉันทำมีไหมแบบนี้มีใช่ไหมพอทำความชั่วแล้วบอกว่าอัลลอฮ์กำหนดให้ฉันใช่ไหมที่ฉันทำเพราะอัลลอฮ์กำหนดให้ฉะนั้นคำพูดแบบนี้มันไม่ต่างอะไรจากคำพูดที่อิบลิสเคยพูดแต่พี่น้องดูท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะพอท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามลืมสัญญาที่ให้ไว้กับอัลลอฮ์ตะอาลาพออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตำหนิท่านนบีอาดัมท่านนบีอาดัมกล่าวว่าอะไรร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาโอ้อัลลอฮ์โอ้พระเจ้าของพวกเราพวกเราเนี่ยคือท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวาเนี่ยพวกเราอาธรรมต่อตัวของพวกเราเองขออัลลอฮ์ตะอาลาได้อภัยในความผิดที่พวกเราได้ละเมิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เถิดฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายครับนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพวกเราได้เตือนพวกเราในซูเราะห์อัลมุซัมมิลถึงหน้าที่ที่สำคัญที่พวกเราจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอมิฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาเตือนให้พวกเรารู้แล้วว่าจงระวังสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเคยเกิดขึ้นกับฟิรเอาน์มันจะเกิดขึ้นกับเราหากว่าเราปฏิเสธและไม่เชื่อและไม่ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์